สวัสดีเพื่อนๆที่เป็นแฟนวันพันแมนและก็สวัสดีเพื่อนๆที่ผ่านทางมาในวันนี้ครับวันนี้ผมจะมาพูดคุยเกี่ยวกับดาบเทพปรมาจารย์นักดาบการปรากฏตัวของสุดยอดปรมาจารย์แห่งดาบในต้นฉบับดาบเทพไม่ได้เข้าร่วมในศึกสมาคมมนุษย์ประหลาดในครั้งนี้แต่พอมาเป็นฉบับรีเมคที่อาจารย์มุรตะเป็นคนวาดนั้นชุมนุมดาบเทพก็ได้ปรากฏตัวขึ้นในศึกมนุษย์ประหลาดในครั้งนี้การมาของพวกเขาคงไม่ได้มาแบบเล่นๆอย่างแน่นอนวันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับดาบเทพปรมาจารย์นักดาบเอาเป็นว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลากับผู้คนและเราจะได้มาพูดคุยกันก็เอาเป็นว่าไปเริ่มกันเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ตอนที่ 144 ที่ผ่านมาการต่อสู้กันระหว่างฮีโร่และมนุษย์ประหลาดดุเดือดเผ็ดมันเล่าร้อนและเล้าใจเหลือเกินและท่ามกลางการต่อสู้ที่แทบจะทำลายเมืองไปทั้งเมืองนี้ก็มีสี่บุรุษที่ปรากฏตัวขึ้นเป็นสี่บุรุษปริศนาที่เราอยากจะรู้จักพวกเขาและพวกเขาก็ได้ปรากฏตัวขึ้นนั่นก็คือดาบเทพถ้าหากจะพูดไปแล้วกลุ่มดาบเทพก็ยังไม่เคยโชว์ฝีมือให้พวกเรารู้จักกันมากนักแต่ก็ไม่สามารถปฏิเสธได้ว่ากลุ่มดาบเทพจะไม่มีฝีมือเพราะว่าในตอนที่ 69 มีการประชุมดาบเทพและมีอะตอมิกซามูไรเป็นหนึ่งในนั้นเรียกได้เลยว่าที่มานี้เป็นระดับปรมาจารย์ที่มีฝีมือใกล้เคียงกับอะตอมิกซามูไรหรือบางคนอาจจะมีความสามารถมากกว่าด้วยซ้ำโดยเฉพาะคนที่อยู่ด้านหน้านิจิลินถึงแม้ว่าตอนที่ 44 พวกเขาจะไม่มีบทอะไรเลยแต่ก็ดูจากบทคำพูดแล้วดูเหมือนว่าพวกเขานั้นพร้อมที่จะมาต่อสู้ในครั้งนี้ไม่ใช่มาแค่ดูสถานการณ์เท่านั้นดูเหมือนว่าจะมีบทสำคัญในอนาคตด้วยเช่นเดียวกันเราอย่าลืมนะครับว่าต้นฉบับเป็นเพียงการร่างเอาไว้เท่านั้นจะมีเนื้อหาที่น้อยกว่าฉบับรีเมคที่พวกเรากำลังอ่านและเป็นภาพสวยนี้เพราะฉะนั้นจะมีการขยายเนื้อเรื่องออกมาเพราะฉะนั้นแล้วกลุ่มดาบเทพอาจจะได้โชว์ฝีมือให้พวกเราได้ยนโฉมกันสักครั้งหนึ่งและก่อนที่พวกเขาจะมีบทออกมาวาดลวดลายเพลงดาบของตนเองพวกเราก็มาทำความรู้จักเขาแบบคร่าวๆกันก่อนครับคนแรกที่ยืนอยู่ด้านหน้าสุดนั้นจะมีอายุมากกว่าเพื่อนแล้วนั่นก็คือนิจิลินดูในลักษณะของเขานั้นอาจจะดูเป็นตาแก่ที่เชื่องช้าเพลงดาบของนิจิลินสามารถต่อสู้กับคน100คนได้อย่างสบายเลยทีเดียวจากบทคำพูดของนิจิลินเองตาแก่คนนี้ถือว่าเป็นที่สนใจของเพื่อนๆหลายๆคนในวันพันแมนเลยทีเดียวครับเพราะว่ามีลักษณะที่น่าจะเก่งเอามากๆคนที่2ที่จะแนะนำในวันนี้นั่นก็คืออามาฮาเลเป็นอีกหนึ่งนักดาบที่เป็นปริศนาเอามากๆคนนี้ใส่แว่นและมีทรงผมที่ผมชอบเอามากๆเลยครับดูเหมือนว่าคนนี้ก็จะเชี่ยวชาญด้านดาบด้วยเช่นเดียวกันมีอายุที่ค่อนข้างจะมากแล้วแต่ก็ยังถือว่าไม่มากนักอาจจะมีฝีมือการวาดลวดลายเพลงดาบอย่างเชี่ยวชาญอยู่ความคล่องตัวและลวดลายน่าจะสวยงามเป็นอันมากเพราะดูหน้าตาเนี่ยผมวิเคราะห์ด้วยตัวของผมเองนะครับหน้าตาออกไปทางแซมบ้าด้วยซ้ำไป น่าจะมีความพลิ้วไหวดั่งสายน้ำ คนที่ 3 ที่อยู่ในกลุ่มชุมนุมดาบเทพและก็มาด้วยในครั้งนี้นั่นคือซันไบดูแล้วอาจจะไม่มีความพลิ้วไหวเท่ากับคนอื่นแต่ก็มีความสามารถด้านอื่นนั่นก็คือความแข็งแกร่งและแข็งแรงแถมยังเป็นนักดาบที่อายุน้อยกว่าคนอื่นด้วยเป็นอนาคตของนักดาบเลยทีเดียวในอนาคตถ้าหากมีการต่อสู้ให้เราเห็นคนนี้จะมีของดีและเป็นคนที่ช่วยเหลือคนอื่นได้มากเลยทีเดียวและคนสุดท้ายนั่นคือหนวดสปริงฮีโร่คลาส A ลำดับที่ 28 คนนี้เราได้เห็นฝีไม้ลายมือไปแล้วครับในการต่อสู้กับกาโร่การต่อสู้กับกาโร่นั้นเป็นการวาดลวดลายเพลงดาบที่สุดยอดและรวดเร็วเอามากๆแถมยังมีท่าไม้ตายนั่นก็คือดาบที่เป็นสปริงยืดยาวมหาศาลเลยทีเดียวครับถือว่าเก่งและรวดเร็วคนนี้ถือว่าเป็นอัจฉริยะคนรุ่นใหม่ของนักดาบเลยครับถ้าหากเชี่ยวชาญหรือได้รับการฝึกมากกว่านี้คนนี้ถือว่าเป็นที่น่ากลัวเช่นเดียวกันผมพูดได้เยอะหน่อยครับเพราะว่าคนนี้ได้โชว์ฝีมือให้กับพวกเราได้เห็นแล้วแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าฝีมือก็คงยังไม่ถึงในการต่อสู้ในการรับมือศึกมนุษย์ประหลาดในครั้งนี้แต่ก็ถือว่าเป็นคนที่เก่งมากเพราะเป็นถึงฮีโร่คลาส A แล้วนะครับอีกไม่นานคงใกล้เคียงกับฮีโร่คลาส S ถ้าหากได้รับการฝึกและสะสมประสบการณ์มากกว่านี้และทั้งหมดนี้ก็คือ4นักดาบที่ยังเป็นปริศนาด้านความสามารถอยู่ว่าจะมารับศึกมนุษย์ประหลาดครั้งนี้ได้หรือไม่จะเก่งกาจมากน้อยเพียงใดแต่ผมต้องขอยกไว้ก่อนนะครับว่า3คนแรกเนี่ยผมถือว่าเป็นระดับเดียวกับอะตอมิกซามูไรไว้ก่อนถึงแม้ว่ายังไม่ได้เห็นฝีไม้ลายมือก็ตามแต่ผมเชื่อเหลือเกินครับว่ามีของไม่อย่างนั้นอะตอมิกซามูไรคงไม่ไหววานให้ทั้ง3คนนี้มาช่วยเหลือในการรับมือกาโร่อย่างแน่นอนครับก็ก่อนจะจากลากันไปเดี๋ยวผมมีทิปเล็กๆในช่วงท้ายด้วยนะครับและก็อยากจะให้เพื่อนๆนั้นลองประเมินความสามารถของทั้ง3คนรวมถึงหนวดสปริงด้วยเช่นเดียวกันครับเปรียบเทียบกับภัยพิบัติหรือเป็นฮีโร่ก็ได้ครับว่าทั้ง3คนนั้นจะอยู่ในระดับใดผมเชื่อเหลือเกินว่าคำตอบของเพื่อนนั้นอาจจะตรงใจหลายๆคนจนเป็นยอดไลค์ที่สูงเอามากๆเลยทีเดียวครับลองตอบกันมาดูและก่อนที่จะล่ำลากันไปเดี๋ยวผมมีทิปเล็กๆจากเพจ OPM-TF ครับผมเป็นข้อมูลในการวาดตัวละครของอาจารย์มุรตะในเรื่องของวันพันแมนนั้นมีตัวละครมากมายเลยทีเดียวมันเยอะเอามากๆและในการวาดตัวละครให้เป็นเอกลักษณ์นั้นก็จะมีการเทียบกับบุคคลที่เป็นบุคคลจริงด้วยเช่นเดียวกันและที่ผมจะยกมาให้ดูคือกลุ่มดาบเทพว่าอาจารย์มุรตะมีโมเดลกลุ่มดาบเทพจากโมเดลคนจริงท่านใดบ้างไปดูกันครับ นิจิรินหนึ่งในผู้อาวุโสดาบเทพต้นแบบของเขานั่นก็คือยามาสกิซึโตมุหากใครได้ดูหนังเก่าก็คงจำกันได้ว่าคุณปู่ซึโตมุเป็นนักแสดงที่เคยรับบทวูโจโอกิตะจากเรื่องเรือรบอวกาศยามาโตะฉบับคนแสดงในปี 2010 ดูหน้าตาและท่าทางของคุณปู่ซึโตมุก็เป็นคนที่ดูน่าเกรงขามอยู่แล้ว พอมาเป็นฉบับอาจารย์มุรตะที่วาดนิจิรินก็ดูน่าเกรงขาม แถมยังดูน่าลึกลับมากกว่าเดิมอีกต่างหาก ถือว่าเป็นการตอบโจทย์และการวาดและการเลือกโมเดลที่ถือว่าเป็นสุดยอดเลยทีเดียวครับ ตัวนี้ผมชื่นชมอาจารย์มุรตะ เพราะว่าต้องยอมรับว่าตัวนิจิรินนี้เราเจอเขาโผล่ออกมาเราก็รู้สึกว่านิจิรินน่าจะมีของจากหน้าตาที่เป็นโมเดลของอาจารย์ซึโตมุนี่แหละครับ อามาฮาเลหนึ่งในนักดาบอาวุโสดาบเทพ ต้นแบบของหน้าตามาจากคุณชิตุระ ทาคาชิ นักแสดงที่เคยเล่นหนังขึ้นหิ้งในตำนานเรื่องหนึ่ง นั่นก็คือเจ็ดเซียนซามูไรฉายในปี 1954 ใครที่ทันดูเรื่องนี้ก็บอกผมด้วยนะครับ เพราะว่าผ่านมาแล้ว 67 ปี ถ้าคำนวณไม่ผิดนะ หรือถ้าหากใครเคยดูย้อนหลัง หรือเคยดูเรื่องนี้ก็มาเล่าให้กันฟังได้ครับ ซันไบนักแสดงต้นแบบคือ แค่ผมโชว์ภาพให้ดูเพื่อนๆก็อ๋อจำได้แล้วคนนี้รู้จักเป็นนักแสดงระดับฮอลลีวูดเลยทีเดียวครับ นั่นก็คือวาตานาเบะเคนนักแสดงที่เคยแสดงเรื่อง The Last Samurai หลายๆคนคงรู้จักกันดีครับ รับบทเป็นคัตสึโมโตะ คนนี้ก็เป็นบทเด่นด้วยนะ ถือว่าเป็นสุดยอดนะครับ หลายๆคนคงจำกันได้ดี และหลายๆคนคงคุ้นหน้าเขาอยู่แล้ว เอ๊ะ ลักษณะมันเหมือนเหลือเกิน เอาเป็นว่าใครที่สงสัยก็ขอตอบไว้เลยนะครับว่าใช่ครับ และนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของเรื่องราวเกี่ยวกับนักดาบที่โผล่ออกมาในตอนที่ 144 ผมเชื่อเหลือเกินว่ามีน้อยคนนักที่ดูจนถึงตอนนี้ครับ ถ้าหากใครดูจนถึงตอนนี้ก็พิมพ์บอกผมด้วยเช่นเดียวกันนะ ว่าดูจบเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วย ผมอยากจะรู้เหลือเกินครับว่ามีเพื่อนๆคนไหนที่ฟังผมจนจบนะถึงตอนนี้มาพูดคุยกันถึงณตอนนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ และคลิปนี้มันยาวเอามากๆร่ำลากันเพียงแค่นี้ครับ แล้วพบกันใหม่กับที่ AR Sport รักทุกคนรักมากๆครับ